นี่แหละครับสาย ฮินดูบาซินสายเนื้อเนาะปวดแล้วพี่น้องโอ้ ให้ไทยลูกงามๆเนี่ยพูดนะ
ตัวนั้นท้องบักหาล้านครับดวงตะวัน
หาล้านทองหาล้านดวงตะวันจักเดือนหรอแม่นั่น
สามเดือนนะครับ
สามเดือนประกันทองเนาะ
ครับ
อ่าทองที่ไหนครับ
ท้องที่สอง
โอ้ใหญ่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 นี่อีกแม่หนึ่งคู่กัน ครับพี่น้องอ่าปวดแล้ว เอาหลายไปไหนราคาเปิดบอกสู่ฟังนะใหญ่ๆจังสิ
เปิดไว้
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับพาพี่พาน้องมา อ่า เบิ่งคอกงัวนะครับมื้อนี้สิคอนเทนต์ที่พามานำเสนอมื้อนี้ก็คือ สิมาเบิ่งการเฮ็ดคอกงัวโดยใช้ไม้เป็นหลักนะครับ ร่วมกับ สิเปิดราคางัวหูอยู่คอกของเจ้าของคอกคนนี้แหละครับให้พี่น้องได้ฟัง นะครับสำหรับหลายท่านนะครับที่ เลี้ยงงัวหรืออยากจะเลี้ยงงัวนะครับยังคิดว่าออกว่าการเฮ็ดคอกงัวก็มีหลายแบบใส่ทั้งเป็นเหล็กนะครับอาจจะเป็นเหล็ก เหล็กโป่งหรือว่าเป็นเหล็กแป๊บเหล็กโครงสร้างต่างๆหรือหลายท่านอาจจะมีโคกมีปลามีไม้ของเจ้าของนะครับเฮ็ดไม้มันตอบโจทย์บ่นะครับเฮ็ดคอกงัวต้นทุนสิประมาณจักบาทถ้ายังบ่เคย นะครับมื้อนี้เดี๋ยวผมบาวาที่กับพามาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันเลยนะครับผม เอาให้เจ้าของแนะนำตัวได้ครับน้อง
สวัสดีครับ
เอาแนะนำตัวจังน้อยสิวางได้ก่อนครับ
ซื้อกอบครับ
เอาน้องก๊อฟนะครับผมอ่าเลี้ยงงัวมาจากปีแล้วก่อนนี่
ครับผม เลี้ยงงัวมาได้สามปีแล้วครับ
อ่าสามปีนี่คือ สายพันธุ์ที่เฮานิยมอ่าที่เลี้ยงอยู่คอกนี่เป็นอันใด
บาซินครับ
ฮินดูบาซินเนาะ
แมนครับ
ใจนี่คือฮินดูบาซินอย่างเดียวเลยเนาะ
แมนมักฮินดูบาซินอย่างเดียว
อ่าฮินดูบาซินแต่ว่าก็มีบางแม่ที่โครงสร้างดีที่เห็นอยู่ก็สิใส่อ่าบามันน้ำแน่ก็มีเนาะ
แมน
เอานะครับเดี๋ยวเริ่มต้นคลิปเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปมีเปิดราคางัวเดี๋ยวลองติดตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวต้นคลิปนะครับตามคอนเทนต์ที่ผมเว้าก็คือผมที่พามาเบิ่งคอกงัวของน้องก๊อฟนะครับผมก็ขี่รถผ่านบ่อยครั้งนะครับก็เลยมีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามเบิ่งรายละเอียดน้ำน้องเพิ่นนะครับคอกงัวของเพิ่นใส่ไม้เฮ็ดนะครับผมเห็นตั้งแต่ขึ้นโค้งนะครับเดี๋ยวให้น้องอธิบายจักหน่อยนะครับ คอกนี่หลักๆนี่เป็นวัสดุอีหยังเนี่ย
มีแต่ไม้ครับตัวนี้ครับ
มีใส่แต่ไม้เนาะ
แมนครับ
เป็นโค้งสร้างเอ่อล้อมเอ่อเฮ็ดรั้วนะครับแต่ว่าหลักๆเอ่อเราก็ หลังคาเป็น
สันไทย
เมทัลชิลเนาะ
ครับ
สันไทยนะครับบ้านเฮาเอิ้น เดี๋ยวให้น้องพาเบิ่งจักหน่อยนะครับจักล็อกครับทั้งเบิดที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้
แปดล็อกบ่ครับ
แปดอ่าแปดล็อกนะครับความกว้างหนากว้างหลายไปไหน
ตัวนี้สี่เมตรตัวนี้สามเมตรครับ
อ่าจะมีล็อกไงสำหรับงัวคู่ด้วยพี่น้องนะครับอยู่เป็นคู่แม่ลูกก็สี่คูณเท่าไหร่
สี่คูณสี่ครับตัวนี้ครับนี่คอก
อ่านะครับ หนาสี่
แมนครับ
แล้วก็ยาวลงไปหอดพุ่นเด้
แปดเมตรครับตัวนี้ครับ
เอาครับสี่คูณแปดนะครับอ่าหนาสี่คูณแปดเบิ่งครับเทียบกันนะครับอันนี้สำหรับเหมาะสำหรับงัวแม่ลูกเนาะ เอาขันขันงัวตัวเดียวตัวเดียวเลยบัดนี้ ตัวเดียวตัวเดียวเดียวเลยบัดนี้ เบิ้งครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งทางพี่นะครับ ขออนุญาตได้พี่น้อง เอานี่ครับลักษณะของคอกเพิ่นส่วนประกอบเดี๋ยวผมให้เบิ้งล็อกเดียวนะครับเอาหนึ่งล็อก ให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวให้น้องเพิ่นอธิบายให้ฟัง นะครับ อันนี้กระดาษกว้างประมาณจังเมตรครับ
อันนี้สามเมตรครับนี่ตัวนี้
สามเมตรคูณเท่าไหร่
สามเมตรคูณหกครับ
สามเมตรคูณหกครับพี่น้องอ่าตัวนี้ก็สามเมตรคูณหก เบิ้งลักษณะโครงสร้างอ่าสำหรับผู้กำลังมองหาว่าจะเฮ็ดคอกไม้นะครับพี่น้องใส่ไม้นะครับ อ่านี่ก็เป็นไม้ ใส่ไม้หยังเพชรครับนี่
ไม้ย่างครับไม้ย่าง
ไม้ย่างนะครับผมอันนี้ก็เป็นไม้เจ้าของเอง
แม่นไม้เจ้าของเองครับ
อ่าสำหรับผู้มีไม้นะครับมื้อนี้พามาเบิ้งนะครับเดี๋ยวมีโอกาสที่พาไปเบิ้งคอกที่เป็นเหล็กนะครับตอนนี้เบิ้งไม้ไปก่อนเด้อพี่น้อง นะครับ กการเฮ็ดหัวเพิ่นก็เฮ็ดถือว่าทีเลยนะครับพี่น้องถือว่าทีเลยเอาไว้ บ่ให้งัวไอ้ยื่นหัวหากันเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับงัวฮินดูบราซิล ตัวใหญ่ๆครับเพิ่นก็เลยเฮ็ดขึ้นสูงไว้เพราะว่าเฉลี่ยงัวเพิ่นร้อยหกสิบขึ้นเนาะ
แม่นร้อยหกสิบขึ้นครับ
ร้อยหกสิบขึ้นทุกตัว เบิ่งครับพี่น้องความห่างก็ประมาณ สามสิบเซนนะครับยี่สิบถึงสามสิบเซนต่อล็อก อันนี้ไม้ย่างมันก็จะยาวจังหน่อยนะครับเพิ่นเลื่อยยาวจังหน่อย อันนี้ไม้ส่วนโต ทั้งหมดแปดล็อกครับพี่น้อง โครงหลังคาก็เป็นไม้นะครับพี่น้องเออโครงหลังคาให้เบิ่งนะครับ โครงหลังคาเป็นไม้นะครับ ค่าสร้างจักบาทจ้างเบิดนี่
ค่าสร้างหมดตั้งสองหม่องนี่สองหมื่นกว่าบาทครับ
อ่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสอง เฮ็ดสองเทือครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเทือเดียวแล้วนะครับก็ค่าสร้างสองหมื่น ค่าเสานี่เบิดหลายปานใด
ค่าเสานี่ก็ประมาณหกเจ็ดพันนี่นะครับ
อ่าประมาณ เจ็ดพัน เนาะประมาณ
ครับ
เจ็ดพัน แปดพัน ประมาณนี้นะครับ เอานี่ไม่ นะครับแล้วก็สิมีพวกซื้อตะปู ซื้อน็อตซื้อหยังเนาะ
แม่นครับ
เอาเบ็ดเซ็ตนะครับผม เอาให้น้องว่าสู้ฟังในเบ็ดเซ็ตแปดล็อกนี่ ระยะนี่ ส่วนใส่รายละเอียดต่างๆนี่นะเงินที่จ่ายไปคร่าวๆอยู่ประมาณเท่าไหร่
ข่าวๆแต่เงินเจ้าของจกออกนะครับนี่อันสังสันไทยนี่ช่วงนั้นมันถือ
ครับ
มัดหมื่นกว่าบาทครับนี่ครับหมื่นแปด
อ่าสันไทยเบิดหมื่นกว่าบาท ผ้าเขียวเด้
ผ้าเขียวนี่หมดสามพันครับ
ผ้าเขียวเบิดสามพันอ่าผ้าเขียวเอาไว้ทากันยุงเด้อพี่น้องนะครับกันยุงกันแมงอ่านี่เดี๋ยวเขามากัดงัวเฮา นะครับ อันนี้ก็ห้างมันนี่ก็ไม่ยากคือกันนี่เนาะตีเป็นล็อก
แม่นครับ
อ่าห้างก็ระยะห้างก็อยู่ประมาณ เมตรคูณสองเนาะ
ครับ
อ่าประมาณเมตรคูณสองอ่าเกือบสองนะครับอ่าเมตรคูณสองนะครับหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับกว้างยาว สูงก็อยู่ประมาณ เมตรนึงคือกันเนาะสูง
แม่นประมาณเมตรหนึ่งครับ
อ่าครับใส่หญ้าใส่ฟางได้ครับพี่น้อง ประตูกะ มีทั้งเป็นแบบประตูน้องใส่เป็นเหล็กบ่
เหล็กหมดเลยครับ
อ่าประตูเฮ็ดเป็นเหล็กนะครับ
มีเหล็กมีไม้
เอาประตูว่าได้เฮ็ดเป็นไม้นะครับประตูเป็นเหล็ก นะครับ มีเครื่องซับยาพี่น้องนะครับอยู่ในฟาร์มนะครับหลายท่านที่ยังจินตนาการบอกจากเห็ดคอกงัวมีอย่างเนี้ยอันนี้เครื่องซับหญ้านะครับเป็นยังตัวมีเครื่องซับหญ้าเพราะว่า บางทีเอาปลูกเนเปียเนาะ
แมนครับ
พวกเนเปียนรกจักรพรรดิ หรือว่าหญ้าที่มีลำยาวแล้วก็ก้านแข็ง เขาก็มาซับได้นะครับหรือว่าเอาพืชที่ที่ว่าลำแข็งจังน้อยนะครับมาซับให้งัวกินก็ได้ นะครับก็เครื่องจักบาทนี่สมัยนั้นซื้อ
เครื่องนี่ เหยียบมื่นครับนี่ครับ
ประมาณตอนตอนนี้ผมเห็นในท้องตลาดก็อยู่ประมาณแปดพันเนาะ
แมนครับ
จักใบมีด
ตัวนี้ หกใบมีดครับ
เห็นปะ
แมนครับหกใบมีด
หกใบมีดนะครับเอาเครื่องมอเตอร์นะครับจากแรง
สามแรงครับ
สามแรงครับพี่น้อง เอานะครับสำหรับมือใหม่อยากเลี้ยงงัวนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนมื้อนี้คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหลังคอผมก็มีคอของงัวนะครับ ขี่มันเนี่ยมันเก็บออกทุกมือปะ
ทุกมือครับ
อ๋อแพ็กกระสอบเนาะ
แม่นครับตาตาขายนี่ครับกระสอบเพิ่น
อ่า ถ้าขายนี่ครับพี่น้องนี่ขี่เก็บไปนี่ แล้วก็มีลานกว้างปล่อยงัวอาบแดดหรือว่างัวออกกำลังกายนะครับแต่ว่าได้เอาไปเลี้ยงเพิ่นก็เอาออกมาปล่อยไว้จังซี่แหละครับพี่น้อง เอามาปล่อยออกมานะครับให้กินหญ้ากินอาหารนะครับ เอาบัดที่นี่เบื้องคอเบื้องยังเรียบร้อยคันจะ ถามหลายกว่านี้ก็โทรมาเบอร์น้องก๊อฟได้นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปผมจะขอเบอร์ให้นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิป เดี๋ยวไปเปิดราคางัวก่อนนะครับพี่น้องอาจจะทาโดนแล้วนะครับเดี๋ยวไปเปิดราคางัวสักก่อน นะครับ นี่ครับ เอาน้องก๊อฟเข้ามาครับมีตัวใดเนี่ยบัดนี้ เอา มาเปิดราคางัวคอกน้องก๊อฟนี่มีแต่ฮินดูบราซิลนะพี่น้องอีกสองตัวเล่าผูกไว้ทงหน้าเดี๋ยวจังน้ำออกไปเบิ้งนะครับเอาเบิ้งซุ่มอยู่คอกบ่ได้ออกไปทงก่อนไล่ขึ้นคู่แรกก่อนนะครับแม่ลูก เอานะครับ ให้น้องก๊อฟไล่แม่ลูกขึ้นให้เบิ้งซะก่อน แม่เป็นงัวสีเหลืองเม็ดข้าวเปลือกกันวะครับ
บุญบุญบุญแม่เพิ่น
โอ้ใส่แม่มัน
นั่นแม่เพิ่นครับ
อ๋อนี่แม่เพิ่นนะครับ
อันนี้แม่สาว
อ๋อเอาเบิ้งคู่แม่ลูกก่อนพี่น้องนะครับ อันนี้คู่แม่ลูกนะครับ เบิ้งครับพี่น้อง เอ๊ะยังยางน้ำไหมล่ะ
<laughs>
เห็ <laughs> นกล่องแล้วพี่น้อง นี่ แม่นี่นะครับอันนั้นลูกชายเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับคู่แม่ลูก ลูกที่ไหนครับอยู่หน้าแม่นั่น นั่นโตตัวผู้
ตัวแรกครับลูกตัวแรกครับ
อ่าลูกแรกนะครับตัวผู้เป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกแดงเอราวัณครับ
ลูกแดงเอราวัณพี่น้องตัวผู้จักเดือนแล้ว
ได้ปีนี่นะครับ
ปีหนึ่งเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งลูกแดงเอราวัณเด้อพี่น้องนะครับลูกไส้ของแดงเอราวัณหูยาว ห้าสิบบวกแล้วเนาะห้าสิบเส้น
แม่นครับ
ห้าสิบเส้นนะครับเบิ้ง เบิ้งใบ ปลายกวาดดีแล้วพี่น้องนะครับ เอาแม่ลูกนะครับอันนี้แม่เพิ่น แม่ท้องอีกไปครับ
ท้องนะครับ
ท้องพอได้อยู่ครับ
ท้องวีโก้ครับนี่ครับ
ท้องวีโก้จักเดือนแล้ว
ผมซึ่งจะเดือน กุมภาไหมครับ
เสื่องแต่เดือนกุมภาเนาะ
แม่นครับ
อ่าเสื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับผม
วันที่สิบสี่กุมภาเลยครับ
กุมภาเดือนนี้เดือน สิงหา นะครับสิงหากับ หกเดือนแล้ว
ครับ
อ่าหกเดือนแล้วพี่น้อง นะครับทองกับวีโก้ทองที่สอง ร้อยห้าสิบได้เนาะส่วนสูงแม่นี่
ประมาณร้อยห้าสิบนะครับ
อ่าร้อยห้าสิบได้นะครับประกันทองเด้อพี่น้องนะครับคู่นี้เปิดร้านมาได้แม่ลูกคู่นี้
เปิดไว้สิบสองครับ
เปิดไว้แสนสองครับพี่น้องนะครับไทยมักฮินดูบาซินโบดจัดๆนะครับทองกับพอวิโก้ นะครับลูกไส้เพิ่นนี่ก็ลูกของหยังก่อ
แดงเอราวัณครับ
เดงเอราวันนะครับใครอยากได้แต่ลูกเดี๋ยวบัดนี้ เอาไปเห็ดพอพันธุ์นะครับสำหรับผู้มักฮินดูบาซินเด้อพี่น้อง หลายบันไดแต่ลูกเพิ่นนี่
อยากปล่อยไปเป็นครูเลยไหมครับ
อ๋ออยากออกคูเนาะ
แม่นครับ
นะเพิ่นว่าอยากปล่อยคูผู้ใดอยากได้ก็มาเหมาคูไปได้อพี่น้องแม่ลูก นะครับคูนี่เปิดไว้สิบสองนะครับอ่าพิจารณาเบิ้งพี่น้อง นะครับ ทองเพิ่นก็รับประกันให้ของน้องก๊อฟนะครับอ่าเดี๋ยวเบิ้งคูที่สองครับผมเอาไปที่นี่เบิ้งแม่
ครับ
อ่าแม่นี่ทองไป
ท้องได้อัน เดือนกว่านี่ครับ
เอาแม่นี่ทองได้เดือนกว่าๆนะครับ ก็พอได้ครับใส่พอได้
อันนี้ใส่อันเส้นเปลี่ยนอีสานครับ
แชมเปี้ยนอีสานนะครับผมเอาใส่พอแชมเปี้ยนอีสานนะครับ เดือนกว่าๆทองที่ใดเนี่ย
ท้องสองครับนี่
ทองที่สองนะครับเอา แชมเปี้ยนอีสานท้องที่สองนะครับ ตัวนี้ นายอาจจะอีกเมื่อกี้มือกับตัวทองได้เนาะ
ครับ
เดือนเขาเขาสองเดือนตัวทองได้นะครับตัวนี้แชมเปี้ยนอีสาน เป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับลูกสาวเพิ่นอยู่ทางพุ่นนะครับลูกสาวลูกสาวเป็นลูกอเมริกันบามันเนาะ
แม่นครับ
เป็นลูกดีบีของที่เจเก้าฟาร์มนะครับลูกสาวเพิ่น นะครับ เอานะครับตัวนั้นเพิ่งเป็นตุ้มหายเนาะ
แม่นครับ
ป่วยเป็นตุ้มหายลูกสาวเพิ่นนะครับอยู่ทางพูนครับพี่น้อง นะครับอันนี้ลูกสาวเด้อพี่น้องพูด นี่ครับลูกสาวเพิ่นนะครับ เอาขัดป้อยยกคู่แม่ลูกนี่ไล่ไปไหน
ผมอยากห้องไว้จักเกียบสองหมดนะครับ
เอานะครับสิบเท่าไหร่
เอาสิบเก้าครับ
เอาครับแสนเก้านะครับแม่นี่สูงร้อย หกสิบห้าได้เหรอ
แม่นครับ
อ่าร้อยหกสิบห้าได้นะครับหูยาว
ผมร้อยร้อยเจ็ดสิบห้าไหมผมร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่าติดโบสนะครับเอาเกี่ยวดีครับหูขันทองเช่นเป็นอีสานต่อตรวจทองติดทองแล้วนะครับเพื่อนว่าจะเปิดในราคาแสนเก้า แม่ลูกนะครับแม่แต่ว่าลูกเป็นลูกอเมริกันบรามันนะครับเป็นลูกของดีบีของที่เจนะครับบ่มีตำหนิยังน้อแม่นี่
บ่ครับบ่มีตำหนิหยังครับ
อ่าง่วงบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องนะครับมาเบิ่งตัวจริงเอาได้นะครับอยู่ติดถนนใหญ่ทางไปบ้านว่าว่าที่นี่แหละครับ ไปมาบ่ถือกะมาบ้าน อ่าบ้านยังก่อ
บ้านดงหวายครับ
บ้านดงไหวนะครับผม อ่าตำบล
กอแก้ว
กอแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอามาเยี่ยมมาชมน้ำคอกน้องกอบเพิ่นได้นะครับ เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เหลืองเม็ดข้าวเปลือกนะครับ
ไอ้แม่
บ่
วันที่สิบ
เอามันมาอีกแล้วแม่นั่น
มันมักวนคนบ่สนดอกเออ
บ่ เอานะครับ นี่แหละครับ เกามันไว้แม่นั่นเออ เอานะครับนี่แหละครับลูกของแม่ใหญ่เมื่อกี้แสนเก่านะครับเป็นลูกตัวแม่เด้อพี่น้องนะครับเป็นลูกของดีบีนะครับเบิ้งห้อยแผลตุ่มผึ่งหายนะครับพี่น้องนี่ห้อยแผลตุ่มผึ่งหายไป นะครับ โอ้ตุ่มขึ้นหลายเนาะนี่แต่ว่าก็หายไปแล้วนะครับจับสะเก็ดรุดออกเบิดแล้ว นะครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นจักเดือนแล้วก็
พวกมันสิปี
พ่อ ปีไป
ปีแล้วครับตีไปปี
อ่าประมาณปีหนึ่งนะครับอันนี้ลูกสาวนะครับพูดแม่อยู่ไกลนะครับที่เพิ่นเปิดคู่แม่ลูกแสนเก้านะครับอ่าเดี๋ยวมาเบิ้งแม่เหลืองเม็ดข้าวเปลือกนะครับ
เพราะมันคู่กันเนี่ยครับ
แม่นี่ท้องแก่แล้วพี่น้องแม่เหลืองเม็ดข้าวเปลือกแม่นี่ท้องแก่แล้วนะครับ แม่เหลืองเม็ดข้าวเปลือกนะครับ ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับน้องก๊อฟตัวนี้
เจ็ดเดือนนะครับตัวนี้ครับ
ท้องเจ็ดเดือนท้องก็พอได
วีโก้ครับ
ท้องกับวีโก้นะครับเจ็ดเดือนท้องที่เท่าไหร่ครับ
ท้องแรกครับ
ท้องแรกเอาดึงออกไว้เบิ้งนะเดี๋ยวนะผมดึงก็ได้ครับ แม่นั่นมัน อยากให้เฮาเกานะครับอ่าโอเค เบิ้งครับพี่น้องใหญ่นะครับ สูงใหญ่ เบิ้งครับร้อย หกสิบบวกเลยเนาะ
ครับ
ร้อยหกสิบบวก ท้องกับวีโก้นะครับ ใกล้คลอดแล้วกำหนดคลอดเมื่อใดก่อนได้ใบ
บ่ได้เบิ่งนะครับ
เดือน
<laughs>
เดือนไหนก่อน
ผมบ่ได้เบิ่งครับ
จักจักเดือนอายุท้องตอนนี้
นี่ เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนปกติฮินโดบราซิลก็ตามรายข้อคือเก้าเดือนปกติเนาะ
แม่นครับ
เบิ้งพี่น้องนมไข่จ้างมาแล้วพี่น้องนะครับเอา นมไข่แล้วนมไข่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ประกันท้อง ร้อยหกสิบบวกครับเปิดร้านมาได้ครับ
เปิดไว้สิบสองครับ
เปิดไว้แสนสองพี่น้อง เอาทองกับวีโก้นะครับ ง้อหูฮินดูบาซินนะครับน้องก๊อฟเป็น มักสายนี่แหละครับพี่น้องนะครับ โอ้งามงามงาม เอาหันหน้ามาถ่ายรูปงามเลยครับ <laughs> เอาสำหรับผู้มักฮินดูบาซินว่าผิดหวังแน่นอนนะครับของน้องก๊อฟเดี๋ยวอีกสองตัวพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งอยู่ทงหน้านะครับอีกสองตัวเดี๋ยวพาไปเบิ้งทงหน้านะครับของเพิ่นเอาไปลามไปทงหน้าซุ่มนี่ว่าได้ออกไปกลุ่มนี้นะครับ ราคามักไผสนับนิยมฮินดูบาซินอยู่อยากได้พอดีๆดังๆนะครับถือว่าน้องเพิ่นก็ใส่พอดีๆดังไว้ให้พี่ให้น้องสำหรับผู้มัก นะครับ มาเยี่ยมมาชมกันได้ นะครับมาเบิ้งคอกเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องสำหรับผู้กำลังจะเฮ็ดคอกเนาะ อ่าก็ถือว่าผ้ามา แนะนำแล้วก็มาเบิ้งโครงสร้างของคอก งบประมาณก็ตามที่เว้าสู่ฟังแหล้วพี่น้อง อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งอีกสองตัวอยู่ทงหน้าครับผม เอานะครับออกมาหอด ออกมาหอดทงแล้วพี่น้องนะครับอันนี้คือ สายงัวยักษ์งัวใหญ่นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งเอาเบิ้งตัวที่แรกทั้งพี่ก่อน เอาตัวใหญ่ซะก่อน เอาก๊อบดึงออกมาพี่ทั้งก๊อบ
มันนั้นบ่ได้ผูกเสียเลย
เขาไม่ได้ผูกเชือกว่ะเอาเดี๋ยวยืนเบิ้งใกล้ๆก็ได้
แม่น ครับ
นะครับอ่าพี่น้อง โคตรแล้วแม่นี่ โอ้ สร้างเผือกกลางป่าพี่น้องนะครับเอามาเลี้ยง นะครับ สองตัวนี่มันเชื่องมันก็เรียกอ่ามันนั่นเลี้ยงอยู่โดนเนาะมันคุ้นขึ้นชินกับพื้นที่เราเพิ่นเลยเอาออกมาเลี้ยงทงเออซุ่มนั่นเอาไว้ในคอกนะครับของน้องกอบ
แม่น
ตัวนี้ ผสมไปน้องก๊อฟแม่นี่
ผสมแล้วครับ
ใส่พอได
ใส่สามหนึ่งครับ
อ่า เค เอฟ สามหนึ่งบ่
แม่นครับ
โอ้ใส่กับพอมีกันบามันลอยพี่น้องงัวนอก ของที่เจเก่าฟาร์ม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เอาเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นมาดึงนะพ่อ จับเข้าให้นะพ่อเอาคู่ตั้งมาให้มันก็ได้ <laughs> ตั้งไปหันละ <laughs> คู่อีหยังก่อนนั่น เอาปลามาได้ใส่ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้คักแล้ว
ปุ้ย ปุ้ย
อ่าโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้ หนังหนาซาใหญ่นี่แหละครับพี่น้องเขาว่างัวหนังหนาซาใหญ่ นะครับเบิ้งครับเบิ้งไทย โหดแล้วพี่น้องงัวยักษ์งัวยักษ์อู้ถึงใจบ้าว่าที่แห้งนะครับ นี่แหละครับสาย ฮินดูบาซินสายเนื้อเนาะ นะครับโครงสร้างกระดูกใหญ่สายเพิ่นไปสายใดกอบรู้สายเพิ่นบ่
แม่นครับ ผมบ่รู้ครับ
บ่โอ้ใหญ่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 นี่อีกแม่หนึ่งคู่กัน ครับพี่น้องอ่าถวดแล้ว เอาหลายไปไหนราคาเปิดบอกสู้ฟังนะใหญ่ๆจังสิ
เปิดไว้ตัวละสิบสองครับ
ตัวละแสนสองยกคูนะครับแม่นั่นท้องพ่อใด
ตัวนั้นท้องบักหาล้านครับดวงตะวัน
หาล้านท้องหาล้านดวงตะวันจักเดือนหรอแม่นั่น
สามเดือนนะครับ
สามเดือนประกันท้องเนาะ
ครับ
อ่าท้องที่ไหนครับ
ท้องที่สองครับ
อ่าตัวนี้แสนสองท้องดวงตะวันหาล้านเด้อพี่น้องนะครับท้องที่สองแม่นี่ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับของที่เจเก่าฟาร์ม ปวดแล้วพี่น้องโอ้ ให้ไทยลูกงามๆเนี่ยพูดนะ โอ้คุณพ่อยืนจับเข้าจังไรนะพ่องามๆเนี่ยเออใช่เหรอพ่อ โอ้ปวดแล้วนะครับเอาง่วงงามของ คุณพ่อ กับน้องก๊อฟนะครับ เอา ถึกใจนะครับแสนสองครับพี่น้องยิ่งใหญ่ฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนน้องก๊อฟนะครับเอาเบอร์โทรเลยน้องก๊อฟบาทที่นี่ เอา <laughs> เอานะครับเบอร์โทรน้องก๊อฟเด้อครับพี่น้องเบอร์โทรน้องก๊อฟ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้าสาม สามสองสามแปดนะครับศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งห้าสามสามสองสามแปดนะครับ เอาอีกรอบนึงนะครับผมท่านที่จดเบอร์บ่ท่านศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งห้าสามสามสองสามแปดนะครับเบอร์น้องก๊อฟนะครับผม นะครับถ้าติดต่อบ่บ่ได้ก็ มาอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับกันติดต่อบ่ได้นะครับผมกันโทรไปอาจจะติดยากจักหน่อยอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหก แปดเจ็ดศูนย์แปดนะครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดหกแปดเจ็ดศูนย์แปดนะครับผมสองเบอร์ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องนะครับมักใหญ่ๆจังสี่บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับทองดวงตะวัน นะครับตัวนี้ทอง เค เอฟ สามหนึ่ง ส่วนสูงคูนี่หนึ่งร้อยหกสิบบวกเนาะก๊อฟเนาะ
แม่นครับร้อยหกสิบบวก
อ่าน้องก๊อฟบอกว่าหนึ่งร้อย หกสิบบวกครับพี่น้องแต่ผมว่าเมียนั่นก็สิอู้หกสิบห้าขึ้นนะครับ อ่าเบิ้งครับพี่น้อง ปาดคักแล้วนะครับเอาคลิปนี้จากลาไปสำนีเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามสำหรับ เอฟ ซี ที่มักฮินดูบาซินนะครับหลงไหลในพันธุกรรมฮินดูบาซินถือว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับฟาร์มน้องกอบผมแนะนำเลยมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับผมก็ถือว่าเป็นสื่อกลางพาพี่พี่น้องมาให้เบิ่งงามๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสำนีก่อนนะครับผมสวัสดีครับ